อ๋อเมื่อวานก็ต้องบอกเมื่อวานก็มารอบหนึ่งแล้วทีหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็พอได้ทราบข่าวเรารู้สึกว่า คือต้องมาวันนี้ต้องต้องมาอีกอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมาแบบส่งท่านเป็นครั้งสุดท้ายเท่าที่เราจะทำได้เพราะว่าร่างกายเราก็จะคลอดอยู่แล้วต้นเดือนหน้าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มีโอกาสยังไงก็ต้องมาอยากจะมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ โอ้โห มันมันบอกไม่ถูกเลยอ่ะมันพูดออกมาไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยได้แต่แบบ เนาะ ปวงชนประชาวไทยชาวไทยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยจะว่าเข้าใจหัวอกเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า อย่างเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยงานทุกอย่างเราก็ห้ามหลุดอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มีพอดีบอกพี่เปิ้ลว่าเดี๋ยวขอมานะแล้วก็มาเองคนเดียวเลยอะไรเงี้ยเราอยากมามากแล้วก็อยากจะ อยากจะมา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 แบบ เหมือนได้มาสถานที่จริงอ่ะเพราะว่ามาส่งท่านอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาถึงก็ขนลุกเหมือนเดิมเจอพี่น้องประชาชนไทยแบบมานั่งรอท่านกันแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ย